สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ 10 มีนาคม 2565 ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดตลาดเพิ่มขึ้น โดยปิดตลาดที่ 1,829 ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น 7.9 ดอลลาร์ค่ะ ปัจจัยหนุนราคาทองคำเนี่ยมาจากเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลง แล้วก็ bond yield อเมริกาที่ปรับตัวลดลง ซึ่งก็เป็นผลจากที่สหรัฐประกาศจำนวนผู้ขอรับการว่างงาน ตัวเลขออกมาไม่ดีก็คือเพิ่มขึ้น 21,000 รายเป็น 211,000 ราย ตัวเลขตรงนี้สูงที่สุดในรอบ 10 สัปดาห์ แล้วก็มากกว่าที่คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มขึ้นเป็น 195,000 รายด้วยค่ะ ตรงนี้ก็เลยทำให้ตัว Dollar Index นะคะปรับตัวลงจาก 105.65 เป็น 105.27 จุด bond yield อเมริกาอายุ 2 ปีเนี่ยปรับตัวลงจาก 5.05% เหลือ 4.83% แล้วก็ 10 ปีจาก 4% ก็เหลือ 3.89% ค่ะ ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำออกมา 3.47 ตัน สัปดาห์นี้ขายมารวมแล้วทั้งสิ้น 8.97 ตันค่ะสำหรับประเด็นที่ต้องติดตามในคืนนี้ช่วง 2 ทุ่มครึ่งถือว่าเข้มข้นนะครับจะเป็นตัวเลขตลาดแรงงานของอเมริกา ที่สำคัญก็คงเป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนกุมภาพันธ์นะคะซึ่งตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 224,000 ตำแหน่งนะคะก็ถือว่าต้องติดตามเพราะว่าเดือนมกราคมที่ผ่านมาตัวเลขออกมาช็อกตลาดนะคะเพิ่มขึ้นถึง 517,000 รายนะคะรอบนั้นทำให้ราคาทองคำร่วงลงแรงทีเดียวส่วนข้อมูลอื่นที่ต้องติดตามนะคะจะมีค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 4.7% นะคะเมื่อเทียบปลายปีตัวเลขเมื่อเทียบปลายปีนี้เร่งตัวสูงขึ้นนะคะเพราะว่าเดือนมกราคมเนี่ยเพิ่มขึ้น 4.4% ส่วนอัตราการว่างงานทรงตัวที่ 3.4% นะคะที่น่าสนใจที่สุดก็คงเป็นการจ้างงานนอกภาคเกษตรรองลงมาเป็นค่าจ้างเฉลี่ยต่อชั่วโมงครับตรงนี้อาจจะมีผลกับอัตราเงินเฟ้อนะคะถ้าเกิดค่าแรงเพิ่มขึ้นนะคะต้นทุนของผู้ประกอบการก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ตลาดแรงงานของอเมริกาตอนนี้ตึงตัวมากก็คือตัว demand มากกว่า supply ถึงประมาณ 5 ล้านตำแหน่งทีเดียว สำหรับแนวโน้มราคาทองคำสปอตในคืนนี้คิดว่าน่าจะผันผวนทีเดียว แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ยอาจจะแกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะ เพื่อรอดูตัวเลขตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาคืนนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ถ้าเกิดออกมา สูงมากนะคะ ทองคำก็มีโอกาสที่ปรับตัวลง แต่ถ้าเกิดออกมาใกล้เคียง หรือต่ำกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ราคาทองคำก็ยังมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นได้ต่อเนื่อง ส่วนค่าจ้างต่อชั่วโมงนะคะ น่าจับตามองเหมือนกันนะคะ ระวังว่าน่าจะออกมาสูงเนี่ยนะคะ ก็คงอาจจะมีแรงเทขายออกมา สำหรับราคาทองคำนะคะ ก็อาจจะให้กรอบต้องบอกว่ากว้างนิดหนึ่งละกันนะคะสำหรับคืนนี้ก็คือแนวรับแรก 1,820 ดอลลาร์ หลุดตรงนี้ 1,800 ถึง 1,805 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 1,840 ดอลลาร์ แล้วก็แนวต้านสำคัญ 1,850 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนแค่ 1 ครั้งเท่านั้น ขายออกช่วงเย็น 30,150 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ ทองแท่งแนวรับ 30,200 บาท 30,050 บาท แนวต้าน 30,400 บาท แล้วก็ 30,500 บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ อยากให้เราดูตัวเลขการจ้างงานในคืนนี้ก่อนนะคะอาจจะให้กลยุทธ์ก็คือ wait and see ไป ดูว่าตัวเลขจะออกมาอย่างไงนะคะ เพราะว่าราคาทองคำคืนนี้อาจจะค่อนข้างจะผันผวนทีเดียวนะคะ ถ้าสมมติตรงมาแรงๆนะคะ เดี๋ยวดูตรงประมาณโซน 1,800 ถึง 1,805 ดอลลาร์ เข้าซื้อเก็บได้ ส่วนถ้าเกิดออกมาแบบตัวเลขออกมาไม่ดีก็คือแบบเพิ่มขึ้นน้อยมากนะคะ ก็ทองสมมติขึ้นไป ก็ขายทำกำไรออกไปก่อนก็ได้นะคะ แนวต้าน 1,850 ดอลลาร์ คือเต็มที่จริงๆนะก็คง 1,860 ดอลลาร์ เพราะว่าสัปดาห์หน้ายังมีประเด็นที่คิดว่าอาจจะทำให้ทองผันผวนอยู่ก็คือตัวเลข อัตราเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกานะคะ CPI PPI ก็คงอาจจะต้องระมัดระวังการลงทุนอยู่ในช่วงนี้อยู่ค่ะ ส่วนเงินบาททรงๆตัวที่ 35 บาท แนวรับ 34 บาท 80 สตางค์ แล้วก็แนวต้าน 35 บาท 30 สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ